นายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะบอกว่าฝ่ายค้านได้วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุทางการเมืองกลัว แถว2จะตายเรียบถึงขั้นลงทุนใช้เวทีไม่ไว้วางใจปั้นแถว3แถว4มารองรับนอกจากนี้ยังเย้ยไปถึงเรื่องของการอภิปรายน้ำท่วมทุ่งจับประเด็นไม่ได้นอกจากวาทกรรมสภายุคใหม่โดยบอกว่าขนาดแค่2วันยังหาวได้ขนาดนี้ถ้า5วันจะขนาดไหนนี่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองจากจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีบอกว่าอภิปรายในช่วง2วันนี้นายกรัฐมนตรีชี้แจงได้ทุกประเด็นและเรื่องที่มีการอภิปรายส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเก่าสมัยรัฐบาลก่อนหน้านี้และเป็นเรื่องจินตนาการเสียเป็นหลักจนทำให้การเฝ้าฟังการอภิปรายมาตลอด2วันกลับเห็นการอภิปรายแบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหรงวาทกรรมมาเต็มทั้งกี้กี้ทั้ง4ทั้ง8จำได้แค่ลีลาและเสียงตะโกนอภิปรายจนบดบังเนื้อหาจิรายุห่วงทรัพย์บอกว่าการอภิปรายของฝ่ายค้านครั้งนี้ต้องยอมรับว่ามีความโหดเหี้ยมอภิปรายฆ่าเวลาทิ้งอย่างน่าเสียดายทั้งนี้ตนเห็นว่าการอภิปรายในครั้งนี้หากเป็นไปตามที่ฝ่ายค้านขอเวลามากถึง5วันยังนึกไม่ออกว่าจะเป็นอย่างไรผู้อภิปรายของฝ่ายค้านก็คงได้ฝึกอภิปรายคนละไม่ต่ำกว่า3ชั่วโมงอย่างแน่นอนโดยบอกว่าตลอด2วันที่ผ่านมาฟังฝ่ายค้านแต่ละคนแล้วทำให้เห็นถึงความวิตกกังวลอย่างมากของทีมยุทธศาสตร์ของพรรคฝ่ายค้านถึงอนาคตทางการเมืองจึงจำเป็นต้องฝึกฝนผู้อภิปรายในแถว3แถว4ขึ้นเวทีเรียกว่าจับโยนน้ำให้ฝึกว่ายทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็นให้เวลามากเป็นชั่วโมงขนาดโนเนมนึกไม่ออกว่าเป็นสสที่ไหนยังได้อภิปรายไม่น้อยกว่า 1-2 ชั่วโมงซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและแต่ละเรื่องก็มีแต่อารัมภบทบ้างก็ไหว้ครูบ้างก็รำอวยพรบ้างก็มัวแต่กล่าวคำปฏิญาณจนทำให้ยังไม่รู้เลยว่าดิวแลกประเทศดิวปีศาจคืออะไรแลกอะไรกับใครเห็นแต่ดิวฝึกอภิปรายทำให้เข้าใจได้ถึงความหวั่นวิตกของแกนนำพรรคฝ่ายค้านที่คงมองเห็นอนาคตจึงจำเป็นต้องเตรียมตัวจัดแถว3และแถว4เพื่อรองรับอุบัติเหตุทางการเมืองโดยที่มั่นใจว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งต่อไปอาจจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าก็จะได้เห็นฝ่ายค้านแถว3แถว4เป็นแกนนำในการอภิปรายอย่างแน่นอน